โรงเรียนโพไซพิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ ห้า หมู่ สิบห้า ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี สหวิทยาเขต เขมราฐธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ มีเนื้อที่ เจ็ดสิบสอง ไร่ เขตพื้นที่บริการ มี สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลโพไซ ตำบลม่วงใหญ่ ตำบลสองคอน และตำบลสารภี เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คน จำนวนห้องเรียน สามสิบหก ห้องเรียน และมีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คน โดยมีดอกเตอร์สมบัติปัญญาคง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน บริหารงานและพัฒนาสถานศึกษา โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของผู้เรียนและชุมชน มีกระบวนการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ด้านวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการตามบริบทของชุมชน มีการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ โดยบูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เช่น วนอุทยานภูป้อม วัดศรีบุญเรือง ภูมิปัญญาลายผ้าดอกผักแว่น มอบนโยบายให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และการวัดผลประมวลผล การจัดกิจกรรมเชิงรุก Active Learning โดยปรับเปลี่ยนบทบาทครู ให้เป็นครูยุคใหม่ที่มีคุณภาพ ปรับบทบาทจากครูผู้สอนเป็นโค้ช และส่งเสริมให้ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ มีการผลิตสื่อ ปรับปรุงสื่อให้เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน รวมทั้งแนะนำแหล่งเรียนรู้ในการสืบค้นที่น่าเชื่อถือ ให้ผู้เรียนได้สืบค้น มีการนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างเครือข่ายพัฒนาครู ให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างกันผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ด้านงบประมาณ ได้ดำเนินการตามระบบจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ ให้ถูกต้องตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความโปร่งใสเป็นปัจจุบันและตรวจสอบได้ มีการวางแผนการใช้งบประมาณ และเบิกจ่ายเงินงบประมาณตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านบุคลากร มีการกำหนดมาตรฐานและภาระงาน ตลอดจนส่งเสริมพัฒนาให้บุคลากรมีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีการส่งเสริมครูให้มีการพัฒนาและเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น จัดกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคีในองค์กร และกิจกรรมสร้างขวัญและกำลังใจให้ครู และบุคลากรในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการอาคารสถานที่ มีการปรับปรุงด้านกายภาพให้ปลอดภัย สะอาด และสวยงาม เพื่อสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ให้เรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ ปรับปรุงอินเทอร์เน็ต ให้มีความพร้อมในการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ปรับปรุงห้องเรียน ติดตั้งทีวีขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีที่สอง ปีที่สี่ และปีที่ห้า จำนวน ยี่สิบสี่ ห้องเรียน เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนโพธิ์ไทรพิทยาคาร ยังมีการพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียน โดยดำเนินการตามโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และส่งเสริมให้ผู้เรียน ได้ศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง Independent Study หรือ ไอ เอส เพื่อพัฒนาตนเองทั้งด้านการอ่าน การเขียน และความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น และสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกปีอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งโรงเรียนได้จัดบรรยากาศการเรียนรู้และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ทบทวนการอ่าน การเขียน มีห้องปฏิบัติการที่เพียงพอ มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ห้องสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้สืบค้นและสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง สวน Zero Waste และมีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน ซึ่งนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่เหมาะสมตามช่วงวัย ความเป็นพลเมืองที่ดีตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น ส่งเสริมกิจกรรมรักชาติหน้าเสาธงทุกวัน กิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน โครงการโรงเรียนคุณธรรม โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โครงการรอดอจิตอาสา โครงการ To be Number One เป็นต้น มีการเตรียมความพร้อมการจัดการศึกษารอบด้าน ทั้งในด้านของความปลอดภัย การส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษาที่มีคุณภาพ และการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ จากการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา นำมาสู่การสร้างสรรค์ผลงาน ส่งผลต่อคุณภาพครู และขยายผลสู่ผู้เรียน จนได้รับผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษา รางวัลป้ายสนองพระราชดำริ ในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน นายจักรวาลเจริญสุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม ได้เข้าร่วมเก็บตัวนักกีฬา โครงการ Korea Thailand Bobsleigh Skeleton Co-Training ประเภทกีฬา Bobsleigh และ Skeleton ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สาธารณรัฐเกาหลี เกาหลีใต้ นายกฤตเมธพลไกร นักเรียนชั้นม สี่ทับสาม ทีมโมโน Bobsleigh Thailand นางสาวสุนิตาชัยพันโท นักเรียนชั้นม สี่ทับสาม ทีม Luge Thailand ผ่านโควต้า Youth Winter Olympic Games สองพันยี่สิบสี่ จากกีฬา Skeleton และ Mono Bobsleigh สหพันธ์กีฬา International Bobsleigh and Skeleton Federation ไอ บี เอส เอฟ นายวาชิรุตพันโบ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เข้าร่วมวิ่งรายการ ขาเลาะแอนด์วันเดอร์แลนด์รัน เพื่อผู้ป่วยมะเร็ง รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ประเภท ฟันรัน ห้า กิโลเมตร รางวัลชนะเลิศฟุตบอลรายการ สามพัน โบกคัพ ครั้งที่สอง รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี รางวัลชมเชย กิจกรรมแข่งขันวาดภาพสารานุกรมไทย ชิงถ้วยพระราชทาน ณ โรงเรียนเบญจมมหาราช นายสุวินิตแสงสว่าง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง ผ่านการคัดเลือก โครงการโอลิมปิกวิชาการ สอวน ค่ายดาราศาสตร์โอลิมปิก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ศูนย์โอลิมปิกวิชาการ สอวน มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ค่ายสอง ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันรายการฟุตซอลไนท์ครั้งที่สาม อำเภอเขมราฐ รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีชาย จากผลงานดีเด่นที่กล่าวมาข้างต้น สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ทุ่มเทเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ตลอดจนการได้รับความร่วมมือจากนักเรียน ผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ร่วมกันขับเคลื่อน และพัฒนาให้เป็นสถานศึกษาระดับแนวหน้าต่อไป